ในส่วนของ
คณะอำเภอดอยสะเก็ด
คณะ ผู้เดินทางมาร่วมบุญของเราทุกคนทุกท่านนะครับ
ครับขอให้การพระสงฆ์ที่ได้รับโอกาสนิมนต์มานะครับลงทะเบียนด้านบนลานพระบรมธาตุนะครับ ขึ้นประตูไปแล้วทางซ้ายมือมีพระเจ้าหน้าที่ รับลงทะเบียนอยู่นะครับขอให้การพระสงฆ์นะครับคณะสงฆ์คณะศรัทธานะครับจากทั้งสี่อำเภอนะครับของวัด นะครับเขาจะทำการแห่รอบพระบรมธาตุนะครับ ไม่ได้เอาของที่ทองอย่างนั้นที่กันเนาะ เอาของ ของที่ทองจะแห่นะครับแห่รอบอยู่นี่นะครับเดินเดินได้เลยนะครับเดินเลยนะครับ
ครับ
จะเสียลงมาให้ป่ะ เออคือหลวงพ่อได้ตายไป
เดี๋ยวรอก่อน อ้าวตั้งไมค์โอเคปล่อยไปเลยมามาเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไปมาไป
อย่าห่างพระอื่นไป <laughs> ลงทานลงทาน
สมาธิสมาธิ
<laughs> อยู่ตรงกลางไม่เกี่ยว
ตกแต่งมัน
<laughs> เออ
มันมีรถมันจะมันรถนะมีกระจกสองหลังอ๋อ
พระอาจารย์ขึ้นบนครับผมครับ
ขึ้นบนเลยเนาะ
ครับผมครับผมก็ลงทะเบียนลงทะเบียนเลย
พาตัวนี้
ขัดหยุด ไม่ลงทะเบียน
จากขบวนโคสีตำนานเพื่อสักการะนะครับ จากอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอปัว อำเภอปาและอำเภอแม่ออนนะครับตอนนี้ แห่เครื่องสักการะโคสีตำนานรอบที่หนึ่งเนี่ยนะ เขาจะเอาทั้งสามรอบนะครับ ได้ทั้งสามรอบนะครับ นะครับ ครับคณะสงฆ์คณะศรัทธาจากอำเภอดอยสะเก็ดเป็นต้นนะครับ ได้ นำคณะสงฆ์คณะศรัทธาทำการประทักษิณนะครับ เอาไปไปหันยังมีเวลาครบสามรอบนะท่านอาจารย์ เมื่อครบสามรอบ เอาให้ได้สามรอบเลยนะครับ กับได้ทั้ง ปัทมะ ทุติยะตติยะนะครับได้ทั้งสามนะครับ พรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละ จักมีแก่คณะสงฆ์คณะศรัทธาทุกคนทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้นะครับผลกิจกรวดน้ำเครื่องสักการะนะครับรอบที่สองผ่านไปนะครับ เข้าสู่รอบที่สาม ตติยะนะครับรอบที่สาม น้อมถวายบูชายังพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ จากคณะสงฆ์คณะศรัทธาในเขตอำเภอดอยสะเก็ด เป็นต้นนะครับ ทั้งสี่อำเภอในนามของสี่อำเภอด้วยกันนะครับอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอเมืองอำเภอปายและอำเภอแม่ออนในวันนี้นะครับ ได้น้อมนำปูชาพระบรมธาตุ เข้าสู่รอบที่สามนะครับครบทั้งสามรอบ แล้วจะได้นำขึ้นไปสักการะบูชาพระบรมธาตุด้านบนนะครับ แห่งรอบหนึ่งนะครับ ที่ฟ้อนไล่รำอยู่ขณะนี้เป็นการฟ้อนถวาย บูชายังพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพโดยคณะ ศรัทธาจากพระธาตุเจ้าดอยสุเทพและคณะสงฆ์คณะศรัทธา จากเขตอำเภอเมืองโดยวัด ช่างเคียงอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ ได้น้อมบูชาพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพอยู่ในขณะนี้ คณะศรัทธาคณะสงฆ์นะครับจาก ทั้งสี่อำเภอด้วยกันนะของอำเภอดอยสะเก็ดครบรอบขึ้นไปบนพระวิหารด้านบนนะครับลานพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ เอาเครื่องสักการะบูชาน้อมถวายตั้งวางไว้บนกำแพงแก้วก่อนนะครับ ตั้งวางไว้บนกำแพงแก้วเสร็จงามแล้ว ก็เชิญกลับไปได้กันนะครับ ครับเอาตั้งไว้บนกำแพงแก้วด้านบนเลยนะครับอันนี้คือการฟ้อนต้อนรับโดยและก็ฟ้อนถวายบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพจากคณะช่างฟ้อนวัดช่างเทียนอำเภอเมืองเชียงใหม่ น้อมถวายบูชาพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับครับพ่อขาวแม่ขาวนะครับ ได้ครบสามรอบแล้วนำไปตั้งบูชาด้านกำแพงแก้วด้านบนของพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับ แล้วท่านจะไปนั่งในที่วัดรองด้านทางตะวันออกนะครับซึ่งมีทั้งอาหารและโรงทานน้ำดื่ม คอยบริการอยู่นะครับ ในนามของคณะภาคเก้าดอยสุเทพขอบคุณอนุโมทนานะครับในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีขอบคุณเจริญพรคณะสงฆ์คณะ ทุกคนทุกท่านนะครับ ในการจัดงานวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อนุโมทนาสาธุทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
องค์พาสาธุชนนำเครื่องสักการะ น้อมบูชาณกำแพงแก้ว ด้านตรงข้าม